สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่ผึ้งจะมาบอกวิธีการเก็บมะเขือเทศให้สดนานข้ามเดือนแบบง่ายๆ ทำตามได้เลยค่ะ มะเขือเทศสดๆที่เราซื้อมา ถ้าทานไม่หมดนะคะ ต้องการเก็บไว้ให้ได้นานๆ มาดูวิธีการแบบง่ายๆกันเลยจ้ะ แม่ผึ้งจะเลือกเก็บลูกที่ไม่แก่มาก ไม่ช้ำแล้วก็ไม่นิ่ม มาเริ่มด้วยเทคนิคง่ายๆเลยจ้ะ เราก็จะนำสกอตเทปนะคะ มาปิดไว้ตรงขั้วเขาแบบนี้ เพื่อช่วยล็อกความสดและทำให้ไม่เน่าเสียง่าย เพราะตรงขั้วจะเป็นจุดที่บอบบางที่สุด และเวลาเสียก็จะเน่าเสียจากขั้วก่อนค่ะ เราก็จะปิดล็อกเขาไว้แบบนี้เลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้นี่เลยค่ะ เป็นกระดาษอเนกประสงค์หรือว่าจะเป็นกระดาษทั่วไปนะคะ ใช้ห่อมะเขือเทศให้เป็นลูกๆแบบนี้เลย จะช่วยทำให้ผิวมะเขือเทศสดนานไม่เหี่ยวช้ำง่าย นี่ค่ะ แม่ผึ้งก็จะห่อไว้แบบนี้ทุกลูกเลยนะคะ แล้วเราจะเก็บโดยใช้ถุงพลาสติกง่ายๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ใส่น้องมะเขือเทศลงไปในถุงพลาสติก แม่ผึ้งพยายามเรียงไม่ให้เขาทับซ้อนกันจะได้ไม่ช้ำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มัดปากถุงแล้วก็นำน้องๆมะเขือเทศไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลย เดี๋ยวเรามาเช็คมะเขือเทศดูกันค่ะ แม่ผึ้งเก็บไว้ประมาณหนึ่งเดือน เปิดมาแล้วว้าวๆเลยค่ะ เพราะมะเขือเทศยังคงความสดเหมือนเราเพิ่งเก็บไว้เลยนะคะ นี่ สียังสดสวยอยู่เลยจ้า และที่สำคัญนะคะ ตรงขั้วยังมีความสดใหม่อยู่เลย นี่คือเคล็ดลับสำคัญในการเก็บมะเขือเทศให้นานข้ามเดือนเลยจ้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกับเมนูอร่อยและสาระดีๆอีกมากมาย